สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะทำสามชั้นทอดน้ำปลา แต่สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ แต่ออกมาแล้วอร่อยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สามชั้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณสามเส้น แล้วก็เส้นหนึ่งเราจะหั่นหนาประมาณนี้นะคะ เซนเซนครึ่งนะ แต่ว่าพี่ขวดจะลอกหนังออกนะคะ ถ้าลอกหนังเนี่ยมันจะทอดได้นุ่มอร่อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหนังก็มีหนังไว้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสน้ำปลากันก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแต่งรสนิดนึงนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ น้ำปลานี่ดูด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้ำปลามีความเค็มก็อาจจะใช้ประมาณ หนึ่งช้อนหรือ หนึ่งช้อนครึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คนเขาให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ อันนี้เราจะทำไว้เป็นน้ำซอสนะคะ จะได้ง่ายๆ เวลาที่ทอดหมูเสร็จแล้วก็สามารถนำซอสใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นี่เราต้องคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทอดสามชั้นกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เราจะติดแก๊สแล้วก็ใช้เป็นไฟกลางในช่วงแรกนะคะ นำสามชั้นลงวางได้เลยค่ะ เราจะไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ สูตรนี้อย่างที่บอกค่ะ ไม่ใช้น้ำมันเนาะ ในช่วงแรกนะคะ เราก็หมั่นพลิกกลับด้านเขานิดนึงค่ะ นี่นะคะ ก็พลิกกลับไปกลับมาได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยแบบไม่รู้สึกผิดเนาะ ไม่กลัวอ้วนด้วยค่ะ ใช้น้ำมันน้อย เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราไม่ใช้ เราใช้น้ำมันจากตัวสามชั้น แล้วก็เขาก็จะรีดน้ำมันออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าสามชั้นเขาเริ่มรีดน้ำมันแล้วนะคะ ก็ให้เราพลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเริ่มมีน้ำมันออกมาเยอะแล้วเห็นไหม น่าทานสุดๆเลย ตอนนี้นะคะก็ดูได้เลยว่าสามชั้นของเราเริ่มเหลืองสวยดีแล้วนะคะ นี่นะ กรอบน่าทานมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดสามชั้นกันนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้ก็ให้เราเตรียมกรรไกรนะคะ เป็นกรรไกรที่เอาไว้ตัดอาหารเนาะ เราก็จะตัดแบบเหมือนเวลาเราไปทานอาหารเกาหลีเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็ตัดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ ว่าเราต้องการจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กขนาดไหนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ก็ให้เราทอดต่อไปนะคะ เพื่อที่จะได้สุกเสมอกันทั่วทุกชิ้นนะคะ นี่แค่นี้ก็น่าทานมากๆแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เรานะว่าเราต้องการความสุกประมาณไหนนะคะ อย่างวันนี้พี่ขวดก็จะเอาความสุกประมาณนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวก็ให้เราเทน้ำมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เทน้ำมันออกให้เหลือแค่นิดเดียวพอค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือน้ำมันไว้นิดนึงนะ ไว้ติดกระทะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำซอสน้ำปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ ราดลงไปได้เลย ทีนี้ก็ให้เราผัดคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ ให้น้ำซอสเขาเคลือบเคลือบไปให้ทั่วชิ้นหมูเลยค่ะ ตรงนี้ใช้เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนเลยนะคะ พอดูว่าเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็เตรียมปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้ไม่ใช้น้ำมันแต่ออกมาแล้วอร่อยสุดๆ อย่าลืมลองทำกันนะคะ